เริ่มแล้วครับอาหารต้านโควิดนะครับเช้านี้นะฮะ ปลาสายยูสดๆครับ กับใบยี่หร่านะครับ งามๆนะฮะ แกงป่าปลาสายยูครับ เดือดแล้วครับ แกงป่าปลาสายยู นั่น พระท้องครับ อือหือน่ากิน ใส่ใบยี่หร่าหอมๆกระชายซอย พริกซอยใบมะกรูดแหมมันสุดยอดจริงๆครับ โอ้ย เป็นไงครับเห็นไหมฮะ แถมด้วยไข่ปลาตะโกกนะครับอีกหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็ถุงลมปลาตะโกกมามันช่างสดสด กำลังเดือดกำลังโมโหเลยครับ แล้วครับ แกงป่าปลาสยู ผสมปลาสังกวาสสองตัวนะครับ พอได้ครับ มาครับกินข้าวกันครับ เช้านี้นะฮะแกงป่าปลาสยูนะฮะ ใส่ใบยี่หร่า กระชายซอยใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ ตะโกกย่างใบเตยครับ จิ้มด้วยแจ่วนะฮะ น่ากินนะครับเช้านี้ อาหารบ้านๆ กินข้าวด้วยกันครับ